ยังไงล่ะทีนี้ มดดำลั่นกลางรายการแฉ อั้มเอ ถอนตัวงานศพแตงโม ตอนนี้ไม่มีเจ้าภาพแล้ว เดือดทั้งวงการเลยทีเดียวค่ะ กรณีที่นางภนิดา คุณแม่ของแตงโมนิดา เปิดใจผ่านรายการโหนกระแส กรณีสูญเสียลูกสาว พร้อมเผยเรื่องการให้อภัย ไฮโซปอและโรเบิร์ต ซึ่งถูกตั้งข้อหา เพราะเป็นเจ้าของเรือและคนขับเรือ โดยแม่ให้อภัยทั้งคู่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ขณะที่ไม่ไว้ใจเพื่อนสนิทสาวแตงโม อย่างฮิปโปและแอนนา ล่าสุดค่ะ ในรายการแฉเมื่อวันที่ สี่ มีนาคม มดดำคชาภาเผยว่าที่รู้มาตลอดทั้งวันจนถึงตอนบ่าย คือเอสุภชัยและอั้มพัชราภาจะออกค่างานศพช่วยเหลือครอบครัว โดยมีก้องปิยะประสานงานให้ ซึ่งค่าจัดงานศพประมาณ ห้าแสน บาท แต่ล่าสุดไม่มีเจ้าภาพแล้ว ทุกคนพร้อมถอนตัวแล้วใครล่ะจะอยากเป็นหมา ทั้งๆที่เพื่อนทุกคนเตรียมตัวอย่างดีเพื่อจะทำงานนี้ให้แตงโมอย่างดีที่สุด แม้แต่ตัวมดดำเองก็บุ๊กคิวเอาไว้แล้วว่าวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม ไม่ว่าจะอย่างไรก็ต้องไปงานศพของแตงโมให้ได้ แต่ใครจะกล้าทำล่ะทีนี้ เพราะแม่บอกว่าใครจะทำอะไรต้องมาแจ้งคุณแม่ก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ